บฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตั้งไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงต้องอุ่นกายแต่หนาวใจอยู่ดี อยู่ในความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร ชีวิตก็ยังวุ่นวาย ชีวิตก็ยังวุ่นวาย สวัสดี AI สวัสดีบริษัทเฟซบุ๊ก แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียว สวัสดีทุกคนนะ ตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแล้ว หนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักห่มใจ จะมีอะไรอุ่นกว่านี้ ไม่ค่อยมีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิตแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันไปแล้ว หนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักห่มใจ จะมีอะไรอุ่นกว่านี้ แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ไม่ค่อยมีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกัน สวัสดี AI สวัสดีบริษัทเฟซบุ๊ก แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียว สวัสดีทุกคนนะเด้อค่ะ อดสมอดสา หลับหูหลับตาฟังให้แน่จ้า มื้อนี้สิร้องเพลงของพลาพลอีกจ้า แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิต ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยายก็บ่ฮู้สิไปหาคลิปหม่องใด อยู่แต่ในเฮือนเนาะ สิร้องเพลงนี่ล่ะให้หมู่ฟัง อดสาฟังแหน่ แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอไม่มีมา แต่กับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจแล้ว แค่มีเธอกับฉัน รักกันกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจ อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ค่ะ ยายก็บ่ฮู้สิไปหาคลิปหม่องใด อยู่แต่ในเฮือนเนาะ สิร้องเพลงนี่ล่ะให้หมู่ฟัง อดสาฟังแหน่ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้ว เด้อค่ะ อดสมอดสา หลับหูหลับตาฟังให้แหน่จ้า มื้อนี้สิร้องเพลงของพลาพลอีกจ้า แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ไม่ค่อยมีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ ค่ะ ยายก็บ่ฮู้สิไปหาคลิปหม่องใด อยู่แต่ในเฮือนเนาะ สิร้องเพลงนี่ล่ะให้หมู่ฟัง อดสาฟังแหน่ แค่ไหน เมื่อมีรักห่มใจ จะมีอะไรอุ่นกว่านี้ กับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ แค่มีเธอกับฉัน รักกัน อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอไม่มีมาแต่ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงต้องอุ่นกายแต่หนาวใจอยู่ดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เด้อค่ะ อดสมอดสารับหูรับตาฟังให้แน่จ้า มื้อนี้สิร้องเพลงของพลาพลอีกจ้า เธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจ อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ อุ่นใจแล้ว แค่มีเธอ อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิตตลอดไป ด้วยใจ ใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสัก อุ่นใจแล้ว แค่มีเธอเด้อค่ะ อดสมอดสารับหูรับตาฟังให้แน่จ้า มื้อนี้สิร้องเพลงของพลาพลอีกจ้า รักห่มใจ จะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี สวัสดี AI สวัสดีบริษัทเฟซบุ๊ก แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียว สวัสดีทุกคนนะ อุ่นใจแล้ว แค่มีเธอ อาจจะเหมือนว่าไม่มีใคร แต่รู้ว่ามีเธอ แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี AI สวัสดีบริษัทเฟซบุ๊ก แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเรียว สวัสดีทุกคนนะ ยังไม่พอดี ยังไม่พอใจ ถึงต้องอุ่นกายแต่หนาวใจอยู่ดี เธอที่เข้าใจ ถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจและ อาจจะมีพร้อม แต่ชีวิตไม่ค่อยมีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ